สวัสดีครับพี่น้อง เซลล์อี๊ดนะครับ มื้อนี้สิมารีวิวรถคีบอ้อยมือสองนะครับ นี่ครับ รถคีบอ้อยมือสองนะครับ รถคันนี้ก็สภาพเดิมๆ นะครับ คันนี้ก็รอคิวล้างนะครับ มาใหม่ๆ เข้ามาใหม่ๆ ครับผม ครับ เบิ่งสภาพเอาเลยครับ รถสวยๆ ครับ ปี 2565 นะครับผม คันนี้ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ 1,260 ชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ที่ 660,000 บาทนะครับผม คันนี้ ลูกค้าท่านใดที่กำลังนำหาหรือว่าตามหารถคีบอ้อยมือสอง โทรหาเซลล์อี๊ดได้นะครับผม ครับ เบอร์โทรก็ 0979631765 นะครับผม ครับ หลังจากที่ย่างเบิ่งรอบคันแล้วนะครับ เซลล์อี๊ดสิพาไปสตาร์ทเบิ่งนะครับ ติดเครื่องเบิ่ง ลองยกเบิ่งครับว่ามันใช้งานได้ปกติบ่ครับผม ครับ ดูเบาะรถคันนี้ย้ำนะครับ ปี 2565 นะครับผม 1,260 ชั่วโมงนะครับผม ราคา 660,000 บาทนะครับผม ผ่อนได้นะครับผม เดี๋ยวเซลล์อี๊ดจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับ ครับ ชั่วโมงการทำงาน 1,260 ชั่วโมงครับ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ คีบก็ใช้งานปกติครับ ครับผม หรือลูกค้าท่านใดที่บ่สนใจรถคีบอ้อยนะครับผม 32 แรงครับผม นี่ครับ 32 แรง 40 แรงก็มีครับผม ครับ ไอ้ที่มาจอดอยู่นี่ เข้ามาใหม่เบิดเลยนะครับผม เข้ามาใหม่ทุกคันครับ รอคิวล้างนะครับผม ต่อไปสิรอคิวจองจากลูกค้าแล้วครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรหาเซลล์อี๊ดนะครับผม ครับ L4018 SP นะครับผม จะคันงามๆ ครับ เข้ามาใหม่ๆ ครับผม เยอะแยะเลยครับผม เลือกได้ทุกคันนะครับผม ครับ 40 แรงก็มี 32 แรงก็มีนะครับ รถบุ้งกี๋ก็มีนะครับ รถตักสำหรับลูกค้าที่เอาไปตักมันนะครับผม ตักมันตักปาล์มนะครับ นี่บุ้งกี๋ครับ 40 แรงนะครับผม ครับ ส่วนราคามักคันใดชอบคันใดก็ค่อยโทรถามเซลล์อี๊ดนะครับผม ครับ มีทุกรุ่นให้เลือกนะครับ มือสองนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ